ครับผมครับสวัสดีครับผม KUNMAN เกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่เกม Bellwright นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าครับผมโรงตีอาวุธขั้นสูงของผมนะครับผมยังไม่เสร็จเลยนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าจะขาดในส่วนของหลังคาฟางนะครับผมเฮ้ยเราต้องการฟางข้าวนะครับผมเอามามุงหลังคาเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ผมก็เริ่มทำการปลูกนาข้าวแล้วนะเนื่องจากว่าหลังๆนี่เราใช้ฟางข้าวเยอะมากครับผมเพราะว่ามันต้องเอามาสร้างเป็นสิ่งก่อสร้างขั้นสูงนะครับผมไอ้พวกบ้านหลังใหญ่ๆหรือว่าบ้านคนแบบเฮ้ยสวยๆอะฮะแล้วก็คนจำนวนเยอะมากขึ้นนะครับผมทำให้เราต้องกินข้าวมากขึ้นด้วยนะอันนี้ครับผมพอเวลาเราได้ข้าวมานะครับผมแล้วก็เอามา craft ที่ตรงนี้นะฮะนี่เราสามารถที่จะแปรรูปข้าวนะครับผมให้กลายเป็นข้าวสารก็ได้นะฮะสามารถทำข้าวสารได้แล้วก็ทำฟางข้าวได้ครับผมฟางข้าวนี่เอาไว้มุงหลังคาบ้านฮะอันนี้สำคัญมากๆเลยข้าวสารนี่ก็สำคัญนะครับผมเพราะว่าเราสามารถที่จะไปขยายพันธุ์ข้าวได้นะครับผมนี่ไงกำลังปลูกอยู่ให้ตายเถอะเฮ้ยทำไมปลูกช้าเหลือเกินผมว่าคนเรามันเริ่มน้อยเลยนะเฮ้ยไปไปมาๆผมอาจจะต้องย้ายบ้านใหม่หรือเปล่าวะเนี่ยเพราะว่าพื้นที่มันเริ่มไม่พอแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวไปดู garlic ก่อนดิเฮ้ยกระเทียมเราโอ้โหนี่ปลูกกันข้ามปีข้ามชาติเลยนะครับผมรู้สึกว่าจะปลูกมาประมาณ 3-4 ฤดูหนาวแล้วมั้ง <laughs> มันยังไม่โตสักทีครับผมเนี่ยคือตอนนี้ผมอยากได้พื้นที่ที่แบบเรียบๆกว้างๆมากๆเลยไหนดู garlic ตรงนี้ดิอันนี้คือ garlic ที่ผมแบบปลูกแรกๆเลยนะเว้ยเอ้ายังไม่โตอีกเหรอตอนนี้นะครับผมต้องการต้น garlic ประมาณ3ต้นเท่านั้นนะครับผมเพราะว่ามันเป็น quest เว้ยเป็น quest ของลุงชาวนานะครับผมซึ่งติดมาอยู่หลาย part มากๆเลยนะครับผมไอ้ quest เนี่ยแม่งทำไม่สำเร็จสักทีครับผมเนื่องจากว่าต้น garlic แม่งโตยากที่หมายเลยอ่ะแล้วก็อันนี้กินก่อนกินไปเลยกินไปเลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเดินทางนะครับผมไปเก็บข้าวซะหน่อยนะ ช่วงนี้ก็ข้าวมันยังไม่ขึ้นนะครับผมก็ต้องไปขโมยเขาก่อนนะส่วนตรงนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จสักทีให้ตายเถอะ นี่ครับผมมันจะเป็นป้ายบอกทางนะครับผมตรงนี้เราสามารถที่จะ warp ไป warp มาตามสถานที่ต่างๆได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะฮะไม่งั้นแล้วก็ผมคงต้องวิ่งตีนแตกกันต่อไปนะครับผมนี่ตรงนี้จะมีป้ายอีกป้ายหนึ่งครับผมตรงหมู่บ้านแรกของเรานะฮะ แล้วมันสร้างใกล้ๆหมู่บ้านไม่ได้เว้ยต้องมาสร้างตรงนี้ <laughs> โอเคยังไงก็ต้องวิ่งอะครับผมนิดนึงอะขอให้ได้วิ่งเถอะแล้วก็ตรงนี้ป้ายหนึ่งแล้วก็นี่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการฟาร์มข้าวครับผมมีอีกป้ายหนึ่งนี่ว่ามันจะมีนาข้าวตรงนี้อยู่เป็นนาข้าวของพวกทหารฝ่ายศัตรูนะครับผมซึ่งเราต้องไปขโมยเว้ยไปขโมยต้นพันธุ์มาปลูก <laughs> ตรงนี้เป็นกระท่อมฟาร์มผักของผมนะครับผมไหนดูซิว่าออเดอร์หมดแล้วหรือยังครับผมต้องคอยมาเช็คเรื่อยๆนะฮะกระท่อมฟาร์มผัก เฮ้ยเบอร์รี่เหลือ3ครับผม เฮ้ยแร่ tin นี่เริ่มหายากขึ้นทุกทีนะครับผมเพราะต้องหาแบบแหล่งแร่ tin แบบเป็นใหญ่นะโอเคครับผมเก็บมาเลยเบอร์รี่ช่วงหน้าฝนนี่แหละครับผมกำลังดีนะฮะ เพราะในช่วงหน้าหนาวนี่เราจะฟาร์มผักไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นหน้านี้ต้องฟาร์มพวกผักเยอะๆเลยเก็บสะสมเอาไว้ช่วงหน้าหนาวนะฮะไป โอ้โหแล้วก็ท่อมล่าสัตว์ของผมนะครับผมก็ยังไม่เสร็จสักทีนะครับผมเหมือนเดิมครับผมขาดในส่วนของฟางข้าวมามุงหลังคานะต้องใช้ฟางข้าวเยอะมากๆจริงครับผมเนี่ย เอ้ยแต่ว่าผมว่าผมรื้อทิ้งดีปะ เพราะว่าแถวๆที่เราอยู่นี่มันไม่มีสัตว์ให้ล่าเลยนะเว้ยกระต่ายก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตรื้อทิ้งแล้วก็ไปสร้างที่ใหม่แล้วกัน ไอ้กรงกระต่ายนี่ก็ไม่มีประโยชน์เลยนะครับผมตรงนี้แบบดักไม่ได้สักตัวเลยฮะเดี๋ยวผมต้องรื้อทิ้งให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะย้ายในส่วนของ Hunter Camp นะครับผมไปไว้ที่อื่นนะฮะก่อนอื่นมาเช็คเหมืองหินตรงนี้สิ โห tin เนี่ยแบบดูดิออเดอร์ยังคาอยู่เลยครับผมคือมันหาไม่ได้ไงคือถ้ามันหาไม่ได้ออเดอร์มันจะคาอยู่อย่างงี้ครับผมส่วน copper นี่มันแบบฟาร์มได้ตลอดเพราะว่าแหล่งมันเกิดอยู่ตรงนี้ไง นี่ไงแล้วก็ฟาร์มหินไปนิดหน่อยแล้วก็ต้องเดินไปดูกระท่อมด้านหน้าด้วยนะครับผมเห็นปะใครบอกว่าไม่ต้องเดินครับผม เหมือนกับว่าไอ้ป้ายนะครับผมป้ายบอกทางนี่แบบมันช่วยได้ก็จริงด้วยแต่ว่ามันก็ช่วยได้เยอะเลยนะ แต่ยังไงเราก็ต้องเดินอยู่ดีแหละครับ <laughs> แล้วแผนที่โคตรใหญ่เกมนี้ครับผม แล้วก็มาเช็คผักเรื่อยๆนะครับผมสิ่งที่เราจะเก็บนะครับผมก็คือพวกเห็ดนะครับมันหายากสุดละ หลังๆนี่เราต้องปลูกข้าวเพราะว่าไอ้พวกเห็ดพวกผลไม้พวกนี้นะครับผมมันจะมีการเน่าเสียเว้ยแต่ว่าข้าวมันสามารถเก็บไว้ได้นานแล้วก็เฮ้ยอิ่มกันทั้งเมืองนะฮะเก็บพวกเศษไม้มานิดนึงจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็ ต้น herb ด้วยครับผม herb ด้วย นี่เก็บมานะครับผมฤดูกาลนี้นะครับผมเหมาะมากกับการเก็บผักแล้วก็ tin ฮะ ไอ้พวกแร่ tin นี่ ต้องเก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่าบางทีมันจะตกอยู่ตามพื้นนะครับผมก้อนสองก้อนก็ยังดีนะฮะแล้วก็ไปดูค่ายนี้ด้วยนะฮะ เนี่ยผมว่าผมจะมาสร้างในส่วนของ Hunter Camp ไว้ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มีสัตว์เกิดเยอะมากเห็นปะจุดแดงๆนี่คือสัตว์นะเว้ยสามารถที่จะล่าได้นะฮะว่าแล้วก็จัดก่อนครับผม1ตัว ด้านหน้าน่าจะมีหมาป่าอยู่ครับผมตรงนี้เป็นจุดเกิดของหมาป่าแล้วก็หมูป่าครับผมเหมาะมากสำหรับการล่าสัตว์ แป๊บหนึ่ง ไหนวะหมาป่า อ๋อนี่ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งครับผม กำลังเดินชมวิวอยู่เลยครับผมหมาป่า เฮ้ย ชมวิวเหรอ ยิงตูดเลย เรียบร้อยเอ้ย มาดิ มาดิ อะตึ๊บโอเคครับผม นี่ฟาร์มเนื้อแบบง่ายมากตรงเนี้ย คือมันมีข้อดีก็ข้อเสียนะครับผมสถานที่แต่ละสถานที่นะฮะ ตั้งแต่ผมเดินมายังไม่เจอสถานที่ไหนที่แบบ perfect สมบูรณ์แบบสักทีเลยนะ <laughs> อ่ะ ตรงนี้มีแร่ copper ให้เก็บเยอะแต่ว่าแร่ tin แม่งก็น้อย เอ๊ะตรงนี้มีหมาป่าอีกตัวหนึ่งแป๊บหนึ่ง จัดเลยฮะยิงหัวเลย เอ้ยไม่เข้าอุ้ยสวยแล้วอุ้ยสวยแล้วอุ้ยล้มครับผมเยี่ยมเลย เอ้ยหมูป่ามา เอ้าโอเค stamina หมดพอดีอุ้ยอุ้ยสวยแล้วสวยแล้ววิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนไม่ไหวครับผมรอให้ stamina มันขึ้นก่อนเอ้ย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 วิ่งเหยาะๆวิ่งเหยาะๆวิ่งรอบกระท่อม <laughs> หมูป่ามันก็ตามอยู่นั่นแหละเฮ้ย มามามา โอเค stamina กลับมาแล้ว เรียบร้อยครับผมเนื้อชิ้นใหญ่ๆ มาเก็บก่อนเลย อิ่มละทีนี้ ได้เขี้ยวหมูป่ามาด้วยนะรู้สึกว่าจะมีหมาป่าอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้เรายิงไว้ นี่ไงตรงนี้ มาแล้วก็เก็บมาเลย ปึ๊บโอเคนี่ครับผมได้เนื้อมา2ชิ้น เดี๋ยวดูซิเนี่ยตรงเนินตรงนี้แหละครับผมเหมาะมากเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีหมูป่าอยู่ด้านหน้าอีกตัวหนึ่งจัดมา นี่ไงตัวเบอเริ่มเลยเนี่ยเนินตรงนี้ก็ผมเหมาะมากสำหรับในการสร้างในส่วนของ Hunter Camp นะครับผมกระท่อมล่าสัตว์เพราะว่าสัตว์มันจะเกิดรอบๆตรงนี้เยอะมากครับผมมีทั้งกวางมีทั้งหมูป่านะฮะเดี๋ยวขอจัดตัวนี้ก่อน โดนไปแล้ว1โดนไปแล้ว2ขออีกทีนึงจวบเรียบร้อยฮะ นี่ มา แล้วก็ฟาร์มเนื้อมาเลยฮะ คือถ้าสัตว์ตายใหม่ๆเนื้อมันจะได้เยอะเว้ยแต่ว่าถ้าเราทิ้งไว้นานๆครับผมเนื้อมันจะค่อยๆน้อยลงน้อยลงนะครับผมจนกระทั่งแบบไม่มีเนื้อเหลือแต่หนัง ปุ๊บไหนวะ Hunter Camp เรา Hunter Camp Hunter Camp เอ้ยหาไม่เจอครับผมอยู่ไหนวะ Hunter Camp โอ้ตาก็ถั่วนะครับผมนี่เจอแล้วครับผมโอเคบางทีผมพลาดอะไรไปในระหว่างเล่นนะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับผมเฮ้ยผมออกตัวไว้ก่อนว่าผมตาถั่วมากนะครับผมโอเคสายตาไม่ดีนะฮะนี่ครับผม Hunter Camp ส่วนการสร้างนี่เดี๋ยวเราให้ชาวบ้านนะครับผมมาสร้างเองละกันตรงนี้เราก็ปล่อยเอาไว้โอเค ไปครับผมเดี๋ยวผมจะออกเดินทางนะครับผมไปขโมยข้าวมาเพิ่มเติมนะครับผมรู้สึกว่าต้องการฟางข้าวเยอะมากนี่ครับผมมาที่จุดวาร์ปตรงนี้นะฮะ นี่แล้วก็นี่วาร์ปมาตรงนี้เลยตรงนี้เป็นแหล่งเก็บข้าวนะครับผมปึ๊บโอ้โหวาร์ปเร็วมากนี่ไงหมู่บ้านนี้ฮะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของศัตรูฝ่ายตรงข้ามของเรานะครับผมเราสามารถนะครับผมมาเก็บพวกฟางข้าวแล้วก็เมล็ดพืชพันธุ์ข้าวนะครับผมได้จากหมู่บ้านตรงนี้เลยนะ โอ้โหกำลังเดินลาดตระเวนอยู่ เดินอ้อมๆหน่อยฮะ ตอนนี้ยังไม่อยากปะทะกับใครนะครับผมเพราะว่าเรามาน้อย <laughs> นี่อุ้ยเค มือธนูทั้งนั้นนะครับผม แล้วยิ่งหลังๆนี่มือธนูแม่งโคตรเก่งเลยนะเว้ยแม่งยิงโคตรแม่นนะฮะ นี่ไงล่ะโอ้นาข้าวเนี่ยครับผมเก็บไปเลยเราสามารถที่จะเอาไปทำเป็นเมล็ดพันธุ์พืชได้นะครับผมว่าจะเป็นพวกข้าวสารนะฮะเอาไปกินก็ได้หรือว่าเราจะพวกฟางข้าวนะครับผมเอาไปมุงหลังคาบ้านก็ยังดีนะฮะ ตอนนี้ก็ขโมยข้าวเข้าไปก่อน <laughs> เพราะว่าข้าวเรายังไม่ขึ้นนะฮะ ชแวบแป๊บ นี่เก็บไปเยอะๆเลย ช่วงนี้ก็วนเก็บไปนะครับผมโอเคใกล้เต็มละ มาเอาไปให้ได้มากที่สุดนะครับผมเรามีเสาวาร์ปแล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมเราสามารถที่จะวนเก็บกี่รอบก็ได้นะเพราะว่าโอ้โหข้าวเขาเยอะมากจริงครับผมตรงนี้ ระหว่างที่เก็บก็ต้องระวังพวกทหารยามไม่ดีนะครับผมมันจะมีทหารยามแบบพวกชุดกระจอกกับชุดแบบโคตรเก่งนะเว้ยมันจะวนมาเว้ย ต้องระวังให้ดีนะครับผม ปึ๊บ นี่เฮ้ยเนี่ยไอจุดเดียวๆแบบเนี้ยเนี่ยตัวนี้เก่งครับผมต้องระวังให้ดี คือมันบางทีมันมาแค่ตัวเดียวแต่แม่งเก่งจริงๆเก่งมาก แล้วแม่งถือดาบจริงมาโอ้โหดาบเหล็กอะแล้วชุดเกราะแม่งแน่นมากครับผม <laughs> แม่งเฝ้านาข้าวอยู่โอเค ไปกลับบ้านครับผมเนี่ยนะฮะภารกิจเรามาแค่นี้นะฮะมาเก็บข้าว <laughs> มาขโมยข้าวชาวบ้านเขา ไปนี่แล้วก็วาร์ปกลับบ้านฮะโอ้โหบอกเลยว่า <laughs> ตั้งแต่มีสาวาร์ปนี่ชีวิตแม่งดีขึ้นเยอะเลยครับผม เอายังไงเนี่ยทำไมวาร์ปกลับไปได้ปึ๊บ โอเคนี่ปึ๊บแล้วก็วาร์ปกลับบ้าน นี่เอาข้าวกลับบ้านก่อน โอเคครับผม อย่างเร็วอะครับ <laughs> ถือว่าช่วยได้เยอะจริงนะครับผม นี่ได้ข้าวแล้วก็มาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับผมเดี๋ยวให้ชาวบ้านมาหยิบไปใช้งานเองนะ นี่ ตรงนี้มี herb อยู่ใส่ไปใส่ไป ปุ๊บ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  โอเค แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยครับผมออกคำสั่งให้เขาผลิตในส่วนของกองฟางเฮ้ยอันนี้มีคำสั่งอยู่แล้ว13นะฮะ แล้วก็ ไหนดูซิ อันนี้ผลิตข้าวนี่พอก่อนนะครับผมเพราะว่าผมมีเยอะแล้วนะฮะตอนนี้ผมต้องการกองฟางครับผมนี่เอากองฟางมาเยอะๆเลย นั่นแหละครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวชาวบ้านเขามาทำเองนะ เข้าสู่วันที่58ให้ตายเถอะเล่นมาถึง58วันแล้วก็ผมเห็นคนอื่นเล่น40กว่าวันแม่งมีครบเกือบหมดทุกอย่างเลยนะ <laughs> เรามัวแต่ไปวิ่งตีนแตกอยู่ก็ผมก่อนหน้านี้มันเสียเวลาอยู่ตรงการวิ่งส่ง quest เนี่ยแหละฮะให้ตายเถอะฉันมัวทำอะไรอยู่เนี่ยวันนี้นะครับผมเรามีภารกิจนะฮะเดี๋ยวผมว่าจะไปตีค่ายโจรตรงนี้นะครับผมเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะไป craft ในส่วนของเขาเรียกว่ากระท่อมเก็บดินเหนียวบริเวณตรงนี้นะฮะมันจะมีดินเหนียวเยอะมากเวลาเราตีค่ายโจรนะครับผมมันจะทำให้บริเวณตรงนั้นนะครับผมไม่มีโจรเดินลาดตระเวนเว้ยสังเกตนะครับผมก่อนหน้านี้เมื่อ part ที่แล้วมันจะมีโจรเดินผ่านหน้าบ้านผมเยอะมากแต่ว่าตอนนี้เรียบร้อยครับผมตั้งแต่ผมไปตีค่ายใหญ่มันมานะฮะเนี่ยต้องเคลียร์ให้หมดเลยครับผมเนี่ยพวกเนี้ยเวลาเราไปฟาร์มของส่งชาวบ้านไปฟาร์มของนะครับผมมันจะไปกวนชาวบ้านแล้วเว้ยเนี่ยโหนี่ค่าย2ดาวค่าย1ดาวแล้วผมก็มีแผนการนะครับผมจะยึดดินแดนฝั่งแม่น้ำฝั่งนี้ให้หมดเลยนะฮะนี่สังเกตมันจะมีแม่น้ำตรงนี้นะขวางกั้นอยู่โอ้ยด้านบนก็มีอีกนี่หว่าโคตรไกลฮะเนี่ยแม่น้ำตรงเนี้ย เนี่ยฝั่งเนี้ยผมจะยึดเอาให้หมดเลย ต้องค่อยๆไล่ตีให้หมดทุกเมืองนะครับผมเราจะครอบครองฝั่งนี้ทั้งหมดเลยมันจะกลายเป็นดินแดนของเราแล้วก็ฟาร์มของก็ผมเรียกได้ว่าของทั้งหมดดินแดนฝั่งนี้ต้องเป็นของเราทั้งหมดนะมันติดอยู่อย่างนึงครับผมเวลาเรา warp travel นะครับผมเราไม่สามารถที่จะเอากองทัพไปได้เลยครับผมมัน warp ได้แค่ตัวเราตัวเดียวไง เวลาขนกองทัพเนี่ยถ้าเราไปตรงเนี้ยโอ้โหให้ตายเถอะ แม่งต้องเดินกันกี่วันวะนั่นนะ <laughs> โอ้ และที่สำคัญนะเว้ยไอ้ทหารเราเวลามันหิวข้าวมันจะเดินกลับบ้านทันทีเลยนะเว้ยเวลาเราเดินทัพอยู่เนี่ยถ้ามันหิวข้าวปุ๊บมันเดินกลับบ้านแล้วเอ้ยไม่ลงไม่ลบแล้วแม่งทิ้งตรงทิ้งดาบแม่งเดินหนีกลับบ้านมาเลยชิบหาย แล้วกว่าจะไปถึงตรงนั้นได้แม่ง โอ้ เฮ้ยหรือว่ามันต้องสร้างแบบฐานเป็นหย่อมๆวะเป็นที่ๆแล้วก็พักกองทัพมาฮะขนกองทัพค่อยๆขนมาขนมาขนมาค่อยๆตีคืบหน้าไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะน่าจะต้องเป็นประมาณนั้นว่ะ ก็อย่างว่านะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับผม ตรงนี้เราอาจจะต้องมีการย้ายบ้านอีกสักรอบนึงครับผม <laughs> นี่ยัง research ไม่เสร็จอีกหรอวะเนี่ยเฮ้ยมัน research ง่ายๆนะเนี่ยเราตากหนังนี่ผมสั่งให้เขา research มาหลายวันแล้วนะแปลว่าคนเรามันเริ่มน้อยลงเว้ยเพราะว่าคนมันไปทำงานอย่างอื่นหมดครับผมไม่มีใครมา research เลยดูดิไปปลูกข้าวไปทำนู่นทำนี่กันหมดเลยเฮ้ยสงสัยต้องเอาคนเข้าหมู่บ้านอีกแล้วมั้งเนี่ย โคตรไกลครับผมเวลายกทัพดูดิ กองทัพตอนแรกผมมาเยอะกว่านี้นะเว้ยไปไปมาๆไม่เหลืออยู่ไม่กี่คนเนี่ยแม่งเริ่มหิวข้าวเหมือนกันเนี่ยถ้าหิวข้าวปุ๊บมันจะเดินกลับเห็นไหมดูไอ้คนนั้นเนี่ยมันเดินกลับได้เห็นไหม มันหิวข้าวมันเดินกลับเลยอ่ะโหแล้วแบบนี้ และไอ้เมืองที่ไกลๆนี่คือแบบมันไม่หิวข้าวกลับบ้านก่อนหรอเนี่ย <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมเราอาจจะต้องสร้างหมู่บ้านแบบเป็นหย่อมๆนะครับผมแล้วก็เอาไว้พักทหารนะฮะเพราะมันต้องเติมอาหารเรื่อยๆอ่ะถ้าเดินทัพแบบไกลๆแม่งหิวข้าวกลับบ้านหมดฮะ มาแล้วครับผมทหารเราเฮ้ยสั่งบุกเลยดีกว่าป่ะ อันนี้เป็นค่ายโจรระดับ2นะครับผมทหารเราน่าจะแบบน่าจะได้อยู่มั้งทหารเราก็มีประสบการณ์เยอะอยู่นะทำเล่นไป เดี๋ยวเราไปตามเก็บพวกธนูดีกว่านี่ไอ้มือธนูไอ้ตัวหรอย ไอ้ตัวหรอย เอ็งหรอยมาข้าก็หรอยกลับนี่แน่ หนังเหนียวซะด้วยนะเดี๋ยวนี้ทำเล่นไปดูเด โอเคล่วงครับผม เรียบร้อยครับผม กลุ่มโจร หมดยัง โดนทหารเราเก็บเรียบฮะ แล้วก็มีทหารเราบางส่วนนะครับผมแม่งหนีกลับบ้านเคโชคร้ายมาก <laughs> โอเคไม่เป็นไรฮะ ไหนเคมธงได้ไหมเคมไม่ได้ว่ะ ธงเคมไม่ได้ครับผมอันนี้เคมไม่ได้มันขึ้นตัวแดง เคมได้ไม่เป็นไรครับผม ขอให้ค่ายมันแตกก็พอฮะ แล้วก็ โอเค ไหนดูซิเคมไม่ได้นะ ไม่เป็นไรครับผมอ่ะฟาร์มของครับผมแบบรัวๆนี่นะครับผมโอเคค่ายโจรแตกแล้วฮะสัญลักษณ์ค่ายโจรมันหายไปแล้ว แล้วก็ฟาร์มของเลยครับแบบรัวๆเนี่ยแหละฮะ ตรงนี้ของเพียบเลย เดี๋ยวถ้าของเต็มก็เราต้องให้ชาวบ้านของเรานะครับผมเป็นคนถือกลับบ้านนะฮะ รอแป๊บรอแป๊บขอฟาร์มก่อน ไหนมีตรงไหนอีก ตรงนี้ครับผม ปึ๊บ นี่ ปั๊บ เก็บอันนี้ด้วย ปั๊บ ในระหว่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ชาวบ้านของผมกลับบ้านก่อนแล้วกันโอเคกลับไปก่อนเลยโอ้ขนมาทั้งหมู่บ้านเหลืออยู่ไม่กี่คนนะคิดดูเด้ ไม่ใช่ตายนะครับผมหนีกลับบ้านหมดหิวข้าวฮะ เฮ้ยอย่าลองขึ้นไปดูตรงนี้สิเฮ้ยตรงนี้มีหมูป่านอนตายอยู่ตัวหนึ่งครับผมนี่ผมเห็นอยู่เมื่อกี้นี้ มีเนื้อให้เก็บหรือเปล่า ปั๊บไม่มีครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนสิ ตกลงค่ายนี้เราเคลียร์เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยเวลาเดินทัพมันค่อนข้างที่จะไกลนะเดินไกลมากในอนาคตเราอาจจะต้องมีการตั้งค่ายนะครับผมแบบเป็นจุดๆนะแล้วก็พักทหารนะครับผมเวลาจะเดินทัพเงี้ยต้องพักแบบพักให้อาหารพักให้อาหารนะครับผมตามจุดต่างๆไม่งั้นแม่งหิวข้าวแล้วก็หนีกลับบ้านหมด ข้างหน้ามีจุดแดงๆอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปดูซิคิดว่าน่าจะเป็นค่ายโจรขนาดเล็กนะฮะ อันนี้เป็นค่าย ไอ้ที่เป็นรูปดาบนี่คือค่ายแบบขนาดใหญ่นะครับผมมันจะมีค่ายแบบที่อยู่ตามป่าเป็นเล็กๆแบบก่อกองไฟอันเดียวก็มีนะฮะค่ายโจรเนี่ย ไอ้พวกนี้น่าจะค่ายโจรขนาดเล็ก นี่ไงเห็นปะมันเดินไปเดินมาด้วยมันไม่คุยกับเราด้วยนะค่ายนี้ เฮ้ยอยู่คนเดียวเหรออยู่คนเดียวแบบนี้ก็เสร็จสิครับ เอาเฮ้ยไม่ได้อยู่คนเดียวครับผมอยู่กันหลายคน เอาแล้วไอ้สีแดงๆคืออะไรครับผมจุดแดงๆนี่คือน่าจะเป็นสัตว์ป่าป่ะเนี่ยแต่พวกนี้เป็น bandit หมดเลยนะ เดี๋ยวก่อนขึ้นชื่อว่า bandit ครับผม แล้วมันก็ไม่คุยกับเราด้วยนะครับผม ในเมื่อมันไม่คุยกับเราใช่ไหม ผมเก็บอาวุธแล้วนะ มันไม่คุยกับเรา เราก็อย่าไปคุยกับมันนะครับผมในเมื่อเป็น bandit มันขึ้นว่าค่ายโจรค่ายโจรก็คือค่ายโจรมันคงไม่มีค่ายอย่างอื่นแล้วนอกจากค่ายโจร ว่าแล้วก็จัดเลยครับผมมาล่อมาทีละตัว ล่อมาทีละตัว โอ้แตกหนึ่งครับโอ้ยโอ้ยใจเย็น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 เฮ้ยมันวิ่งหนีเรามันวิ่งหนีเรา เฮ้ย มันวิ่งซิกแซกครับผมไอ้พวกนี้มันรู้ดีว่ะเฮ้ย มันวิ่งซิกแซกหลบครับผมมันรู้ว่าเราจะใช้ธนูเว้ย พอจะใช้ธนูปุ๊บมันยิ่งแบบวิ่งใหญ่เลยครับผมนะวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ จัดก่อนครับผมยังไงเฮ้ยมาละมาละสู้ละ สู้แล้วครับผม ธนูปากเต็มตัวคนนี้มาเลย เฮ้ยแต่ช่วงหลังๆโจรแม่งเก่งนะเว้ยผม เวลาผมวัดเชิงดาบกับมันแบบหลังๆมันก็เริ่มเพลี่ยงพล้ำเยอะเหมือนกันนะมันเหมือนกับอุ๊ยอุ๊ยเห็นไหม มีหลอกล่อ สับซะยังไงบนล่างถ้าบนเห็นจะ อุ้ยโอเค ปุ๊บแล้วก็ฟาร์มสิครับ นี่ฟาร์มเลย โอเค เฮ้ยได้ถุงไอ้นี่ถุง quest นี่หว่ามันจะต้องมีภารกิจไหนภารกิจหนึ่งครับผมที่เกี่ยวพันกับถุงนี้นะแปลว่าเรามาที่นี่ก่อนที่เราจะรับภารกิจนะครับผมเอาไม่เป็นไร แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับผมมันจะมีแร่ตินอยู่ครับผมนี่ไงเดี๋ยวผมจะมาสร้างเป็นกระท่อมเก็บหินตรงนี้นะครับผมมันจะมีแร่ตินแล้วก็บ่อดินโคลนนะฮะและนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับผมที่ผมจะต้องมาเคลียร์ค่ายโจรบริเวณตรงนี้ให้หมดนะครับผมเนื่องจากว่าเดี๋ยวชาวบ้านของเรานะครับผมมันจะเดินมาฟาร์มของมาไกลถึงตรงนี้เลยนะ แล้วมันจะเจอโจรดักตีก่อนครับผมเรื่องของเรื่องนะนี่ไงตรงนี้มีแร่ตินอยู่ก็มาเริ่มเลย ฮะตรงนี้ก็เป็นบ่อดินโคลน เดี๋ยวดูซินี่ไง ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะสร้างเป็นกระท่อมเก็บโคลนบริเวณตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะผมจำได้มันมี2บ่อ นี่ บ่อดินโคลนบ่อดินโคลนอันนี้ครับผมกระท่อมเก็บโคลน นี่ตรงนี้บ่อหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นบ่อหนึ่งเราจะสร้างไว้ตรงนี้ครับผมกึ่งกลางสร้างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ชาวบ้านมาสร้างเองนะฮะ นี่ตรงนี้เลย ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแร่ติน เป็นแร่ตินที่แบบเป็นก้อนด้วยไม่ใช่แบบเป็นเศษแร่ตินแบบแถวบ้านแล้วนะฮะ นี่แหละครับผมทีนี้แหละเราก็จะมีแร่ตินใช้แบบอลังการงานสร้างแบบเยอะๆเลย นี่ฮะเป็นก้อนเลย เดินไกลหน่อยอ่ะ นี่ฮะ ตรงนี้เป็นหินแร่ตินนะครับผมอุ้ยแล้วก็มีสัตว์ให้ล่าด้วยนะเฮ้ยมาทำเป็นกระท่อมล่าสัตว์ตรงนี้ก็ยังได้เลยนะเนี่ย มีทั้งกวางทั้งหมูป่าครับผม แล้วก็สร้างเป็นนี่ครับผมป้ายบอกทางตรงนี้เอาไว้วาร์ปกลับบ้านนี่ฮะ เผลอๆเราอาจจะมาสร้างหมู่บ้านสาขา2ตรงนี้ก็เป็นได้นะ ก็ทำได้นะ นี่ครับผมเราจะได้ warp มาเก็บพวกดินโคลนได้มาเก็บแร่ดินตรงนี้ได้ง่ายๆนะฮะแต่เสียดายครับผมที่ชาวบ้านเราไม่สามารถที่จะ warp ได้นะครับผมแหมถ้า warp ได้แล้วก็ ยอดไปเลย ไหนดูซิเนี่ยไกลมากเลยนะอุ้ยนี่ไงชาวบ้านเราเดินทางมาแล้วโอ้โหดูความไกลเลยครับผมระหว่างหมู่บ้านเรากับจุดที่เราอยู่ตอนนี้นะเนี่ยชาวบ้านต้องเดินทางมาแล้วก็ค่ายโจรตรงนี้พังเรียบร้อยแล้วเหลือข้างล่างนะครับผมตรงนี้ค่ายหนึ่งตรงนี้ค่ายหนึ่ง แล้วก็จุดแดงๆนี่น่าจะเป็นพวกหมาป่าใช่ไหมเป็นหมาป่าเป็นสัตว์ร้ายนะครับผมรอกันแบบยาวๆเลยครับผมกว่าชาวบ้านจะเดินทางมาฟาร์มของตรงนี้ได้นะ ไม่เป็นไรครับผมกระท่อมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนแรกก็กะว่าจะให้ชาวบ้านมาสร้างเองนะครับผมไปไปมาๆผมสร้างเองดีกว่า กว่าจะรอให้ชาวบ้านมาเดินสร้างนะครับผมก็จะขนของมาจากบ้านเรามาถึงตรงนี้ โอ้แม่งโคตรนานเนี่ยฮะผม warp ไป warp มาก็จบแล้วเนี่ยเราตั้งเสาไว้เรียบร้อยครับผม warp กลับบ้านได้ อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาทำ quest ชาวนาดีกว่าครับผม quest ส่งกระเทียมกระเทียมผมน่าจะโตแล้วมั้งป่านนี้ โอ้โหโคตรไกลดูเด็ดป่ะ ปึ๊บ quest ชาวนานี่ไง quest ชาวนาตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเราต้องเอาต้น garlic ไปส่งเขานะครับผมในระหว่างนี้ก็ warp กลับบ้านก่อน ไหนดูซิ garlic ผมโตแล้วหรือยัง ปลูกกันข้าม part เลยครับผมประมาณ 4 ฤดูหนาวอ่ะนับไปเลยเกมนี้ต้น garlic โตนี่ไงได้แล้วใช่ไหม เก็บก่อนน่าจะได้แล้วมั้ง ได้แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยเก็บได้แล้วครับผม3ต้นโอเคทีนี้ก็เหลือแค่ต้นซาเก้อีก5ต้นนะครับผมเดี๋ยวต้นซาเก้นี่เดี๋ยวเราไปเก็บตามป่าแล้วกันในป่าไม่มีเยอะครับผมแต่ garlic นี่คือปลูกกันข้ามปีข้ามชาติ เกมนี้เอาเข้าจริงนะครับผมเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วก็น่าจะเข้มข้นด้วยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เสพเนื้อเรื่องเท่าไหร่ครับผมเพราะว่ามันเยอะเกินขี้เกียจอ่านนะ <laughs> วิ่งส่ง quest แม่งโอ้โหบทสนทนาโคตรเยอะ คือจริงจังมากเกมนี้มันทำแบบจริงจังมากครับผมโอเคส่ง garlic ฮะ ปั๊บ มาแล้วก็ต้องไปรับ quest อีกที่อื่นอีกใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บโอเคครับผมเหมือนกับว่าเราจะต้องเอาน้ำยา heal นะครับผมไปส่งที่หมู่บ้านเพสโตนะฮะ นี่ไงล่ะน้ำยา heal ครับผมเอาไปส่งที่หมู่บ้าน เพสโต อยู่ตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ตรงนี้ warp ไปเลยดีกว่าไหมเราตั้งเสา warp เอาไว้แล้ว มาถึงแล้วครับผมสวัสดีคุณลุง
Oh, you're back already? Tell me you got.
แล้วก็ส่ ง quest ส่ง quest เรียบร้อยครับผมวันพรุ่งนี้เช้าค่อยมาคุยอีกรอบหนึ่ง
Oh, bless you. But,
<laughs> บ้าเอ้ยอีกแล้ว โอ้นี่ถ้าไม่มีเสา warp นี่คือจบเลยนะครับผมยังไงต้องขอบคุณนะครับผมสำหรับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับผมไม่งั้นแล้วก็ผมคงต้องวิ่งตีนแตกกันอีกหลาย part แต่ครับผม ในระหว่างนี้นะครับผมเราเอาหนังสือ skill นะครับผมที่เราได้มาจากการฟาร์มหมู่บ้านโจรนะครับผมนี่ เดี๋ยวก่อนนะ มันมี skill ระหว่าง farming เหรอ ผมอยากได้ skill two hand มีว่า two hand เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ two hand โอเค นี่เอาไปให้พวกชาวนาอ่านนะครับผม เขาจะได้แบบมี skill การต่อสู้แบบเพิ่มมากขึ้นนะครับผม คนไหนดีเอาคนนี้ดีกว่าคนไหนก็ได้ครับผม ให้ไปเถอะแล้วก็ Two hand มาละจะได้ถือโล่เป็นสักทีนะเองอ่ะโอ้โห skill ศูนย์มานานละ โรงตีเหล็กของเราเสร็จแล้วหรือยังเนี่ยเดี๋ยวดูซิปึ๊บ เฮ้ยอะไรวะเพิ่งได้หลังคาแค่4อันเองอ่ะ อุตส่าห์ไปขโมยข้าวมาตั้งเยอะนะเนี่ย ผมว่าเราปล่อยให้มัน craft เองไม่ได้ว่ะครับผมมันช้ามากมันไม่ทันใจผมเลยอ่ะไหนตรงนี้มันไม่มีต้นข้าวเลยเหรออันนี้ธนูเราเต็มแล้ว เฮ้ยโอ้ยเหรียญ อันนี้เอาเก็บไปก่อนปึ๊บ โอ้ได้ต้นหอมมาตั้ง37อันนะครับผมโอเคปะ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปขโมยข้าวมาอีกเพิ่มเติมแล้วก็ทำการ craft ด้วยตัวเองนะครับผมจะ craft ฟางด้วยตัวเองเลย เพราะถ้ารอให้แบบชาวบ้าน craft แม่งไม่ทันใจครับผมมันไม่ทันกินจริงๆว่ะ ไปขโมยข้าวอีกรอบนึงแล้วกัน นี่ฮะ part นี้อาจจะเป็น part แห่งการขโมยข้าวนะครับผมเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเยาวชนนะครับเอ้ยโปรดอย่าลอกเลียนแบบ การขโมยสิ่งของคนอื่นนี่มันไม่ดีนะครับผมแต่ว่านี่มันคือเกมมันคือการเอาชีวิตรอดท่ามกลางสงครามนะครับผมบางทีเราก็ต้องมีการแบบปล้นชิงสะดมกันบ้างนะเดี๋ยวก่อนต้องดูทหารยามด้วยนะ เฮ้ยมีทหารยามอยู่แถวนี้หรือเปล่า โอ้โหข้างในแบบเพียบเลยอ่ะแปลว่า โอ้โหข้างในแบบทหาร แบบตัวเด่นๆทั้งนั้น นี่ครับผมเห็นไหมด้านหน้า มันเดินอยู่ในโพรงหญ้าด้วยบางทีต้องดูดีๆนะครับผมบางทีแบบฟาร์มข้าวอยู่ดีแม่งจ้าเออะไรประมาณนี้ แล้วจุดนี้นะครับผมไอ้พวกทหารที่มันอยู่ในค่ายนะครับผมอยู่ในทุ่งนาเนี่ยแม่งโคตรเก่งทุกตัวครับผมเขาบอกแล้วเกาะแม่งแน่นดาบจริงครับผมไม่ได้ใช้แบบของขี้กากขี้เกียจแบบของเราด้วย ต้องแอบขโมยครับผม ปึ๊บอย่าให้มันเจอส่วนในพวกที่ลาดตระเวนอยู่ด้านนอกนะครับผมก็เป็นพวกแบบธรรมดานะฮะ ปั๊บ นี่ฟาร์มไปฟาร์มไปเฮ้ยเหมือนกับมันเดินตามเราป่ะน่ะด้านหลังอะ ไม่น่าจะใช่นะ หรือว่าเราจะคิดไปเอง เฮ้ยจะเต็มแล้วครับผมอีกนิดเดียวโอเค ฟาร์มเสร็จก็เพ่นฮะ แล้วก็เอากลับไปคาบ้านเฮ้ยเหมือนก็มันจะเดินมาทางนี้ป่ะ <laughs> อีก2ตัวด้านหลังอ่ะเฮ้ยจะเต็มอีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียว อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันมี3ตัวเลยนะเว้ยอยู่ในฟาร์มอ่ะ ปั๊บ โอเคเต็มแล้วครับผมกูเพ่น เฮ้ยไอ้พวกนั้นเดินไปทางนู้นแล้ว เนี่ยครับผม สาเหตุที่มีกลุ่มโจรเดินตามถนนนั้นก็เพราะว่า แถวๆนั้นมันจะมีค่ายโจรอยู่ ทางแก้ก็คือเราต้องไปเคลียร์ค่ายโจรทั้งหมดกันเว้ยแล้วพื้นที่ตรงนั้นมันก็จะปลอดภัยเว้ยมันก็จะไม่มีพวกกลุ่มโจรนะครับผมเดินไปเดินมาให้แบบรำคาญใจนะ เนี่ย ต้องไล่เคลียร์ให้หมดครับผมอย่างแถวบ้านเรามันเคลียร์หมดแล้วไงมันถึงไม่มีพวกกลุ่มโจรเดิน ปึ๊บมันเหมือนกับเป็นการแบบ กลืนกินอาณาบริเวณกันนะครับผมเกมนี้เล่นไปเล่นมานะ นี่เราได้ฟางข้าวมาแล้วไปไปไป มาวันนี้ฉันจะลงมือทำเองเลย นี่คราฟเองกับมือครับผม ยาวๆจัดไปเลยฮะกี่ต้นประมาณ30กว่าต้นอ่ะคือครับฟางข้าวเสร็จนะครับผมยังใช้ไม่ได้นะครับผมก็ต้องเอาฟางข้าวเนี่ยไปทำเป็นหลังคาบ้านอีกนะฮะ เนี่ย คาบไปเลยฮะยาวๆ ได้ฟางข้าวมาแล้วก็มาทำเป็นหลังคาบ้านนะครับผมที่เครื่องทอผ้าตรงนี้ ปึ๊บเพื่อนเราไปนอนแล้วว่ะ นี่คราฟเองเลยดีกว่าครับผม ถ้าเรารอครับผมหมู่บ้านเราแม่งไม่มีวันเสร็จอะ <laughs> บอกว่าเลย ปึ๊บ เพราะมันมีงานเยอะคือบ้านเรามันมีงานเยอะมากจนแบบเหมือนกับว่าคนมันจะเริ่มไม่พอแล้วนะตอนนี้ ปึ๊บนี่ เดย์ที่60แล้วครับผม60วันมาแล้วครับผมอีก2วันเข้าหน้าหนาวแล้วก็ช่วงนี้สังเกตได้ว่าจะไม่ค่อยมีโจรมาตีบ้านผมแล้วนะเงียบมาก เงียบมาประมาณ2ฤดูหนาวแล้วมั้ง สังเกตได้เลยครับผมคือหายไปเลยครับผมคนที่มาโจมตีหมู่บ้านเราอะ แล้วก็เอากองฟางนะครับผมที่เราค้ามาได้เอามาใส่ตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวให้ชาวบ้านมาสร้างเองนะครับผม นี่ชาวบ้านเรามาแล้วครับผม เคาะไปเดแล้วก็เวลาเราสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่นะครับผมอย่าลืมคราฟค้อนมาให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับผมไม่งั้นมันไม่ยอมสร้างนะฮะมันต้องมีค้อนสร้างบ้านเนี่ยนะเฮ้ยผมว่าตรงนี้ผมจะรื้อทิ้งว่ะ ไอ้กระท่อมดักสัตว์เนี่ยคือแถวบ้านเรามันไม่มีกระต่ายเรื่องของเรื่องครับผม สร้างไปก็เท่านั้นอ่ะแล้วก็รื้อทิ้งไปเลย ปึ๊บตรงนี้ไม่จำเป็นแล้วครับผมเราจะได้เอาพื้นที่ไว้สร้างอย่างอื่นนะฮะ มา เดินทางมาส่ง quest ให้กับคุณพี่ชาวนาตรงนี้ก่อนนะครับผม quest ที่ครั้งที่แล้วที่เขาบอกว่าให้เรากลับมาวันพรุ่งนี้นะ โอเคส่ง quest ไปเลยภารกิจต่อไปนะครับผมเป็นภารกิจการล่าหมาป่านะครับผมจำนวน5ตัว เดี๋ยวก่อนนะแล้วเราต้องล่าตรงไหนล่ะ น่าจะเป็นตรงไหนก็ได้มั้งใช่ไหม มันไม่มีจุดบอกเราครับผมโอ้โหดินแดนแห่งนี้ช่างกว้างใหญ่ไพศาล โอ <laughs> เค อันนี้ง่ายๆครับผมจะล่าตอนไหนก็ได้หมาป่า ไปตอนนี้เรากลับบ้านก่อน ปั๊บ เฮ้ยป่านนี้นี่เสร็จแล้วมั้ง เฮ้ยไอกระท่อมครับอาวุธของเราน่าจะเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวไปดูก่อนดูผลงานก่อน เฮ้ยนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่คือกระท่อม craft อาวุธชั้นสูงของเรานะครับผมสามารถที่จะ craft เกราะเหล็กได้ดาบเหล็กได้นะครับผมแล้วก็อาวุธที่แบบ damage สูงๆนะฮะสังเกตนะครับผมตอนนี้สถานที่ตรงนี้ยังไม่สามารถที่จะ craft อาวุธระดับสูงได้นะครับผมอาวุธโลหะได้เนื่องจากว่าเรายังไม่เคย research อาวุธมาก่อนนะครับผม มีแต่ของเบื้องต้นทั้งนั้นเลย ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของสต็อกเก็บของนะครับผมสต็อกเก็บอาวุธไหนดูซิ มีปะ มีปะ ยังไม่มีนะครับผมดูยังไงก็ยังไม่มีมีแค่โล่กากๆมาเรามาเริ่ม research ในส่วนของอาวุธที่เป็นอาวุธโลหะดีกว่าครับผม เฮ้ยผมอยากได้ธนูรุ่นใหม่แล้วนะมันต้องมีธนูรุ่นใหม่นะครับผมใช้ธนูแบบปกติมานานนะครับผมนี่ไง นี่ดาบเหล็กครับ เฮ้ย ไหนดูซิอันนี้เป็นธนู ธนูนี่เราต้อง research แล้วนะครับผมเพราะว่าเรามี quest ในการทำธนูแล้วก็ลูกธนูนะครับผมเข้าไปส่งในหมู่บ้านนะครับผมเขาใช้เชือกนะครับผมเศษไม้แล้วก็เศษสายรัดของโจรประมาณ10นะครับผมผมจำได้ว่ามันมี quest อยู่ quest หนึ่งนะครับผมให้เรา craft ในส่วนของ bronze arrow นะครับผมแล้วก็ธนู น่าจะใช่นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเหมืองแร่ตินแล้วก็บ่อเก็บดินเหนียวเด้นี่ไงชาวบ้านเรากำลังฟาร์มของอยู่โอเคฟาร์มของโคตรไกลแล้วแบบนี้แม่งกว่าจะเอาทรัพยากรมาถึงหมู่บ้านแล้วก็ผมมันจะใช้เวลาเดินนานขนาดไหนวะเนี่ย คนนี้เขากำลังฟาร์มในส่วนของดินเหนียวอยู่นะครับผม โอเคปล่อยให้เขาฟาร์มไปแล้วก็เดี๋ยวใน part หน้านะผมคิดว่าผมจะไล่ตีพวกหมู่บ้านโจรนะครับผมที่อยู่ฝั่งนี้ให้หมดเลยนะแล้วก็ถ้าหากว่าเราเคลียร์หมู่บ้านโจรที่อยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับผมอาจจะย้ายเมืองมาอยู่แถวๆโซนด้านล่างนะครับผมติดแม่น้ำนะครับผมไม่รู้ว่าจะตีหมดหรือเปล่านะเพราะว่ามันเดินทางไกลมากเลยว่ากองทัพเราน่าจะหิวข้าวตายก่อนครับผมโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้หรือว่าอยากให้เล่นต่อยังไงนะครับผมหรือว่าใครมีคำแนะนำอะไรนะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับผมใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย